ว่าข่าวแรกอันนี้ก็ต้องติดตามเช่นเดียวกัน ถ้าจำได้เมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นเนี่ยค่ะ
ครับ
มีประเด็นเรื่องการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม
ที่ไปปล่อยคลิปลับคนที่เคยเป็นอดีตแฟนถูกไหมนั่นก็คือมาจากเขาก็ยอมรับว่าเป็นรสนิยมทางเพศที่เวลามีเพศสัมพันธ์แล้วต้องถ่ายเอาไว้แฟนก็ไม่ได้ว่าอะไร
ครับ อืม
แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะถูกปล่อยกันออกมาเมื่อล่วงเลยเลิกกันไปแล้วมีการทำแบบนี้
เอ่อ ครับ
ล่าสุดไม่ใช่ตำรวจแหมแต่เป็นพ่อพิมพ์ของชาติ
อืม
คุณครูนะคะซึ่งตำรวจชุดสืบสวนนครบาลเขาก็ไปรวบตัวคุณครูท่านหนึ่งที่ล่อลวงนักเรียนสาว สิบหก วัย สิบหก นะคะถ่ายคลิปลับแล้วก็ไปปล่อยคลิปอนาจารนี้ออกไปด้วยจนน้องคนนี้เนี่ยเขาเคยเกือบคิดจะฆ่าตัวตายเพราะว่าอับอายมันถูกปล่อยในโลกโซเชียล
ครับ
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาไปพบว่าครูคนนี้เนี่ยก่อเหตุอนาจารลูกศิษย์มาแล้วกว่า สิบ คน เขาชื่อวัชรวิทย์หรือว่าครูเปรมที่หลายคนเรียกกันอายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะถูกตำรวจชุดสืบสวนนครบาลจับกุมขณะสอนหนังสือที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลาหลังจากที่ไปปล่อยคลิปลับแฟนสาวที่เคยคบกันสมัยที่แฟนนั้นอยู่ชั้นม สี่ นี่เรียกว่าบุกจับเลยนะคะ นะแฟนคนนั้นนะตอนนั้นน่ะอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งในกทมที่ครูเปรมเนี่ยเคยไปสอนแล้วเขาก็ปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนปล่อยคลิปแต่ถ่ายคลิปจริงนะคะขณะที่การตรวจสอบเบื้องต้นตำรวจพบคลิปลับเหยื่ออีกกว่าสิบคนอ่ะไปฟังเสียงหน่อย
ก็ถ่ายคลิปกับแฟนแต่ว่าลบไปแล้วครับ
ลบไปแล้ว
ใช่ครับ
แล้วข้อมูลดังกล่าวเนี่ยไปปรากฏยังโลกออนไลน์ได้ยังไง
เอ่ออันนั้นผมไม่แน่ใจครับ แต่ว่าผมเคยเอามือถือไปซ่อม
เดี๋ยว ยืนยันนะว่าเราไม่ได้ปล่อย
ยืนยันครับ ไม่ได้ปล่อยครับ
อ่าแล้วใครแปะไอจีน้องเขาอะ
พี่เช็ค พี่เช็คดูได้ทุกที่เลยครับ
อืม
ผมผมไม่ได้ปล่อยอยู่แล้ว
นั้น
ไม่
ครับ
คนเอาคลิปไปเขาจะรู้ไอจีเหยื่อได้ไง
อืมมีไอจีของน้องเลยอ่ะ
ครับ
เราเป็นอะไร
เป็นครูครับ
เป็นครู
ครับ
ครูนี่คบกับนักเรียนได้เหรอ ไม่มีครูดีๆที่ไหนเขาทำกันนะ
ได้ไหม
โอ้ชอบการไปจับกุมแล้วก็สอบสวนสืบสวนและพูดของตำรวจจังเลย
คือคำถามของเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วเป็นคำถามแทนใจใครหลายๆคนเลยนะ
ใช่นะคะอ่ะหลังจากการไปตรวจสอบโทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์ของครูเปรมเนี่ยนะคะก็ไปพบคลิปขณะกำลังมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเด็กนักเรียนไม่ต่ำกว่า สิบห้า คลิปแล้วก็มีภาพวาบหวิวที่นักเรียนส่งมาให้อีกไม่ต่ำกว่า สิบ คนแล้วก็มีการพบแชทสนทนาพูดคุยกันแบบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเด็กนักเรียนอีกหลายคน เรื่องนี้นะคะถ้าย้อนไปก็คือเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เด็กสาวรายนี้เนี่ยวัย สิบหก ปีเข้ามาเรียนชั้นม สี่ ที่โรงเรียนหญิงล้วนย่านภาษีเจริญแล้วก็ไปพบกับครูเปรมวัย ยี่สิบห้า ปี ด้วยความที่เขาเนี่ยสูงหล่อคารมดีนะคะ ครูเปรมก็มักจะพุ่งเป้าไปที่เด็กสาวที่หัวอ่อนแล้วก็ล่อลวงง่าย ตีสนิทแล้วก็ไปตกลงเป็นแฟนกัน แล้วก็ฉวยโอกาสที่เหยื่อเนี่ยยอมทุกอย่างถ่ายคลิปลับ โดยหลอกเด็กสาวว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคนเป็นแฟนกันอ่านี่เป็นคำหลอกลวงที่ใช้กันเป็นประจำ
อืม
นะคะ เวลาผ่านไปมันมีช่วงหนึ่งเขาเนี่ยหลบหนีการเกณฑ์ทหารด้วยการบินไปอยู่ประเทศเยอรมัน เป็นเวลากว่า เก้า เดือน ต่อมาน้องคนนี้ที่อายุ สิบหก ปีก็โตขึ้นเข้ามหาวิทยาลัย
ครับ
แล้วก็พบรักครั้งใหม่ เธอก็โพสต์ภาพคู่รักใน ไอ จี แต่ปรากฏว่าในช่วงเวลาหนึ่งมีคนติดตามเพิ่มขึ้นจำนวนมากอย่างไม่มีเหตุผล ก็เลยมีพลเมืองดีทักไปบอกกับเธอว่าตอนนี้คลิปลับของเธอเนี่ยหลุดในโลกอินเทอร์เน็ต ก่อนจะเข้าไปดูพบว่าเป็นคลิปลับระหว่างเธอกับครูหนุ่มสมัยอยู่ม สี่ จนกลายเป็นโรคซึมเศร้า แม่สังเกตเห็นแล้วก็สอบถามเรื่องราวกับลูก คือจนถึงขั้นเหมือนลูกอะไปกราบเท้าขอขมาจะไปฆ่าตัวตายอะเพราะว่าอับอาย
อืม ครับ
นะคะ ขณะที่ครูคนนี้ก็ไม่ได้ลดละนะ ไปปล่อยคลิปอีกสามคลิปด้วย ทีนี้จากการตรวจสอบประวัติครูคนนี้เนี่ยนะคะ เคยมีพฤติกรรมกับเด็กนักเรียนหญิงในลักษณะนี้มาแล้วจนถึงขั้นถูกไล่ออกจากการเป็นครูฝึกสอนในโรงเรียนแห่งหนึ่ง ย่านพญาไทและกำลังคบหากับเด็กสาวรายใหม่ที่ยังมีอายุน้อย และล่าสุดก็เพิ่งจะเข้าบรรจุเป็นครูอัตราจ้างอยู่ในโรงเรียนชื่อดังย่านหาดสมิลาจังหวัดสงขลา ตำรวจจึงนำกำลังตามไปรวบตัวมาดำเนินคดีค่ะ ก็ตอนนี้ก็ให้การภาคเศษนะ ยอมรับว่าทำการพรากเด็กไปอนาจารและถ่ายคลิปไว้จริง แต่ไม่ยอมรับว่าเป็นคนปล่อยคลิปดังกล่าว แล้วก็ยอมรับว่ามีรสนิยมหรือสเปคชอบหญิงสาวผมยาว สวมใส่แว่นตา โดยเฉพาะเด็กสาวที่สวมเครื่องแบบนักเรียนมัธยม หรือสวมชุดนักศึกษาและสวมใส่แว่นตา ส่วนเรื่องคลิปหลุดอ่ะเหมือนที่ได้ยินเสียงสัมภาษณ์ไปก่อนหน้านั้น เขาบอกว่าน่าจะเป็นตอนที่นำโทรศัพท์ไปซ่อมตอนอยู่ที่เยอรมัน ส่วนที่มีการแปะ ไอ จี ผู้เสียหายแล้วทำให้คนเข้าไปแบบ ติดตามน้องเพิ่มใน ไอ จี โดยไม่รู้สาเหตุเนี่ยเขาบอกว่าอันเนี้ยเขาไม่ตอบ
อืม
เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำ
ครับ จริง ๆ ใด ๆ ก็แล้วแต่จะปล่อยหรือไม่ปล่อยก็คงต้องให้เจ้าหน้าที่สืบสวนกันต่อไป แต่ใด ๆ ก็แล้วแต่ พ่อแม่ผู้ปกครองหลาย ๆ คนเห็นข่าวนี้กังวลนะพี่ยุ้ย
นั่นแหละสิ
ว่าแบบ เอ๊ะ ลูกสาวเรา ลูกชายเรา อะ ต่อให้เป็นผู้ชายผู้หญิงก็ตามเถอะ ไปอยู่โรงเรียนแล้วเจอครูแบบนี้นี่ไม่ไหวนะครับ อันตรายนะครับ
อ่ะก่อนหน้านั้นตำรวจคือคนที่เราน่าจะไว้ใจฝากชีวิตไว้ได้
ครับ
มาอันนี้คือพ่อพิมพ์ของชาติเป็นคุณครูที่ควรจะต้องสอนสิ่งดีๆ
อืม ครับ
และมอบแต่สิ่งดีๆให้กับลูกๆหลานๆอืมนะอ่ะแก้ไขกันต่อไปค่ะ
อืม ครับ อัน